มนุษย์เจ้าปัญหา
ชาว
หืม
เคยได้ยินว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วไหม
เคยดิพี่ผมนี่รู้ดีเลยอะ
แล้วรู้ไหมนรกคืออะไร
นรกเหรอก็คือที่ที่คนตายคนชั่วทำความไม่ดีไว้พอตายก็ลงไปอยู่ในนรกไงพี่
ผิด
แล้วนรกคืออะไรอะ
นรกเหรอ
เออ
ก็คือนาที่ไม่ได้ถาง
นรก
นรก
พี่โป้ง พี่รู้เลยป่ะว่าเป็นมารแต่มีคนกราบไหว้เสมอ
เฮ้ยมั่วหรือเปล่า
จริง
เนนอะไรต่อมีอะไรย่างดงย่างเด็กเนี่ยเนนพัดลมเนนอะไรต่อมีอะไรใช่ไหม
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ยอมอ่ะ
ยอมมาอะไรวะ
มารดา
คุณแม่มันดา
มนุษย์เจ้าปัญหา มนุษย์เจ้าปัญหา
พี่ เคยดูบอลป่ะ
เดี๋ยวดูดิ
ดูใช่ไหม
ดู
ถ้าแมนยูเตะกับลิเวอร์พูล พี่ว่าใครจะทำประตู
โอ้โหถามงี้ลิเวอร์พูลสิครับ
ผิด
อะไรอ่ะ
คนทำประตูใช่ป่ะ ช่างพี่ ช่างทำประตูผมเห็นกับตาเลยวันนั้นอะ
พี่ถามมาเลยว่า
มา
ฉลามอะไรเตะบอลได้
ฉลามชนไง ชลบุรี FC ไง
<laughs> อีกนิดเกือบถูก
ฉลาม ฉลามบุก ยอม
ฉยามสุพัชราไสย
โห
เตะบอลได้
นี่ไม่ไปฉลามรัชมังคลานะถ้าไปนู่นใหญ่กว่าฉลามชุบมัตตาชัยนะ เฮ้ย
มนุษย์เจ้าปัญหา มนุษย์เจ้าปัญหา <laughs>
นั่งบนหัวควายกับท้ายควายอันไหนหนักกว่ากัน
หัวควายดิพี่
ทำไมอ่ะ
เอ้าก็อยู่บนหัวควายท้ายเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันรองรับอยู่แล้วหัวเนี่ยมันไม่รู้หรอกจะมีน้ำหนักมารับเนี่ยนั่งบนหัวควายหนักกว่า ถูกใช่ไหม ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ควาย
อ๋อ โอเคได้ แล้วพี่รู้ไหมว่าคนโง่ชอบพูดอะไร
ไม่รู้
ผมถามว่าคนโง่ชอบพูดอะไร
ทุกไม่รู้ไง
นี่พี่พูดอย่างนี้เลยเนี่ยพูดอย่างนี้เลยพูดเหมือนพี่เลย ไม่รู้นี่แหละ
<laughs> ไม่รู้ ขอตั้งให้ดิ
ทำไม
เรียนสื่อ
คนละดอก
ขาด5,000
คนละดอก
มนุษย์เจ้าปัญหา มนุษย์เจ้าปัญหา หา
อะไรเอ่ยเสียบแล้วดูดถึงจะมัน
เสียบแล้วดูดถึงมันปลั๊กไฟ ปล่อยไฟต่ำๆเสียบแล้วดูด
ไม่มันอ่ะเดี๋ยวใจเต้นผิดจังหวะ
อ๋อเหรอแล้วอะไรอ่ะ
อันนี้มันกว่า
มันมากเลยเหรอ
เสียบแล้วดูดมันแผลบเลย
เสียบแล้วดูดถึงจะมันยอม
นมกล่อง บางทีเลอะข้างปากด้วย ใช่
มันเลยงั้นพี่ถามมานี่ว่า
มาเลย
นมอะไรไม่มีผัว
นมอะไรไม่มีผัว นมสด
นมสด ถูก
โคตรฟุกอ่ะ
มนุษย์เจ้าปัญหาหา มนุษย์เจ้าปัญหาหา
พี่ อะไรเอ่ยยาวๆอยู่ข้างหน้าห้อยไปห้อยมา
อะไรอ่ะ
ยอมอ่ะ
ยอม
เนคไท
โอ้
นี่อยู่หน้าห้อยไปห้อยมา
จริงว่ะ
จริง อะไรเอ่ย
มีเหรอ
หัวเดียวพันตัว
หัวเดียวพันตัวเคยได้ยินแต่หัวเดียวกระเทียมลีบหัวเดียวพันตัวเมดูซ่างูเก่งกอง
ผิด
ให้ยอม
ยอมไหมเข็มขัด
หัวเดียว
มีหัวเดียว
พันตัว
รอบตัว อัจฉริยะ
มนุษย์เจ้าปัญหาหา